สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องไทนาดีสิพามารู้จักครับ มือแอคคลอเดี่ยนในตำนานอาจสิเหลือบ่หลายคนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เฮามาหาบ้านป๋าองอาจมาสอบถามเราว่า ชีวิตก่อนสิมาเล่นแอคคลอเดี่ยนนี่พบเจอหยังมาเราไปเล่นหมอลำคณะใดแหน่เดี๋ยวเฮามารู้จักกับป๋าองอาจเลยครับ สวัสดีครับ นี่เฮาพบกับป๋าองอาจแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ดูผู้ชม ที่กำลังรับฟังรับเบิงอยู่ในขณะนี้กับผมชื่อว่าพ่อใหญ่องอาจนามสกุลแสนประถม ซึ่งก็อยู่บ้านกุดนางทุย ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ เอาคุณอุทัยมาเมื่อนี้มีเหตุฮ้อนหัวล้านแย่ไดก่อน
คือ คือก่อนอื่นนี่อยากอยากอยากรู้จักกันนะแบบ อันนี้แอคคลอเดี่ยนเนาะบ้านเฮาเอิ้นแคนซัก
ครับเออบ้านเฮาเอิ้นแคนซัก
มัน มันเริ่มหายากแล้วเด็กน้อยซุมื้อนี้ก็บางคนบ่รู้จักดนตรีชิ้นนี้นะ
ครับได้ยินแต่ได้ยินแต่เสียงเรียกว่าดนตรีโบราณนี่
ครับ
บ่ค่อยเห็น
แม่น
บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตัว
คือจังซี่แบบบ่ง้อไฟฟ้านะเล่นอยู่ไสก็ได้
ครับผมครับเอาไปใส่
ก็เลยอยากถามป๋าองอาจว่านี่ก่อนสิมาเล่นแอคคลอเดี่ยนหรือเล่นแคนซักนี่เอาเว้าประวัติให้ฟังแหน่ว่าจั่งใดแรงบันดาลใจหยัง
โอ
คือได้มามักแนวหมู่นี้
้ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมด่าเลยเนาะ
ครับ
สมัยนั้นผมออกโรงเรียนป สี่ ผมก็เลยมาเรียนล่ำอยู่กับคุณปู่สงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์ตั้งแต่กี้
อันนี้คือคณะหมอลำแม่นบ่ครับ
ผม คณะหมอลำสมัยนั้น ที่นี่คุณปู่สงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์นี่ก็เป็นสายญาติสายเชื้อของผม ผมมาเรียนล่ำกับคุณพ่อสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์หรือว่าปู่สงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์สมัยนั้น เพิ่นก็ล่ำทำนองขอนแก่นบ่หลายคนดอกก็สิประมาณยี่สิบกว่าคนนี่แหละพอผมมาอยู่กับพ่อสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์เรียนล่ำไอ้ทำนองขอนแก่นล่ะพ่อดีพ่อดีบ้านคุณพ่อหานวิเศษศิลป์เนี่ยเพิ่นรับงานไว้บ้านม่วงใหญ่
อืม ครับ
ตำบลบ้านพรมเฮานี่ล่ะผมผัดมีเซียวอยู่หันผู้หนึ่งผมก็เลยไปยามเซียวเซียวก็เลยว่าพาไปฟังหมอลำ
อืม
คุณประสิทธิ์สิมเสนเพิ่นเป็นอดีตพระโลงโรงเรียนบ้านม่วง
ครับ
ผมก็เลยไปเบิ่งหมอลำบัดทีนี้ก่อนเพิ่นสิลำนี่เพิ่นผัดเอาแอคคลอเดี่ยนตัวแบบนี้ละมาเล่น ผู้มาเล่นผัดเป็นคนตาบอดบัดน่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอา เราก็ตามสถานการณ์คนตาบอดเพิ่นผัดเพิ่นผัดบ่เห็นหงบอดผัดบอดเหมิด ยามเพิ่นเล่นเพิ่นเอาข้องข้อเพิ่นเอาตีนชีพตรงนี้เฮ็ดจังแสจังสีโทษเด้อเฮ็ดจังสีจังสีเพิ่นก็เล่นตัวนี้
อืม เพิ่นเล่นไล่ตั้งแม่นบ่
เออเล่นจังซี่ละเล่นล่านี่ละแต่ว่าเพิ่นให้เอาตีนชีพเอา
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นวาดว่าล่ะครับความฉลาดของคน
ครับ
มาที่นี่ผมก็เลยเบิ่งแล้วโอ้ยว่าอยากเป็นเทนอกับว่าท่านปากเราออกโรงเรียนป .สี่ ใหม่ๆมาล่ำมาเฮียนล่ำนะ บัดที่นี่ โดนมาโดนมาวงดนตรีพ่อใหญ่ไว้พดมาเล่นอยู่วัดป่าชัยวัน สามเหลี่ยมขอนแก่นน่ะ มาเล่นเพิ่นก็มีอันนี้ละมาสมัยนั้นเราดังล่าบางกอกล่าสายเปสายใจล่าน้องไปเวียดนาม สมัยนั้น ผมก็เลยไปอ้าปากนั่งเบิ่งอยู่ประมาณ
ก็เลยได้ไปเบิ่งเพิ่น
ก็เลยได้ไปเบิ่งเพิ่นจากบ้านกุดนังทุยไปนี่ว่ามันยางเอาละทางยี่สิบโล
ตอนนั้นอายุหลายปานใด
อายุอายุสิบ สิบเอ็ดสิบสองปีนี่แหละ
อืม
ก็เลยไปเบิ่งพอไปเบิ่งแล้วคือมักโอ้ยพ่อใหญ่ไว้พด ไปเห็นนักร้องไปเห็นอันนี้ก็
ไล่พอได้มีมีดนตรีชิ้นนี้บ่
นี่ เรามีชิ้นนี้ละเป็นอันดับแรก
อ๋อ
ก็พ่อใหญ่ได้ก็สร้างคำว่ายุคนั้นต้องดังย้อนแอคคลอเดี่ยนตัวเดียวพ่อใหญ่สุรพลพ่อใหญ่ลุงเพชรพ่อใหญ่ไว้พดก็ดังแอคคลอเดี่ยน
อืม
วันที่นี่ผมก็เลย กลับไปบ้านไปบอกพ่อว่าพ่อผม อยากได้ดนตรีชิ้นนี้เขาเอื้นแอคคลอเดี่ยนซื้อให้ผมแน่ เราก็เลยว่าอ้าวสิเล่นได้ยี่ลีตีมันสิบ่เสียเงินทิมที่พน้าแล้วว่าก็เลยว่าว่าว่าสิรับรองอยู่พ่อวันนี้ เราก็เลยมาซื้อให้ช่วงนั้นนี่พันแปดร้อย
อืม
พันแปดร้อยสมัยนั้นผมว่ามันแสนแปดพุ่นละครับ มันเงินมันมีค่า
ว่าสมัยนั้นใช้เงินสลึงเนาะ
สมัยนั้นครับเอาไปผูกคอต้อยแขนย่ามบุญย่ามท่านย่ามงานแต่งลงสีเขาไปบาทเดียวมันก็แล้วเด้ ซุมื้อนี่ไปผูกร้อยหนึ่งยังอยากอายเขาอยู่ <laughs> มันมันคนละยุคเนาะ
แม่นแม่น
สมัยคนละสมัยวันนี้ก็เลยพอก็เลยซื้อให้ก็เลยมาฝึก ฝึกผู้เดียว ซื้อให้แล้วมาฝึกผู้เดียวอยู่เฮียนบ้านโน่นกุดทิ้งนะ ยืนเล่นอยู่ตั้งแต่สองทุ่ม ฮอดสามโมงเช้า โทษคันฮอดว่าปวดเหี่ยว เล่นอยากให้มันเป็น
อยากเป็น
ครับ
บ่บ่ได้ไปเรียนบ่ได้หยัง
บ่ได้มีผู้ได้บอกว่าตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้คือตัวนั้นตัวนี้
แล้วรู้จักคีย์บ่รู้จักโน้ตรู้จักหยังบ่
หูจักค้ำไปค้ำมามันตรงกันสมมติว่า
บ่แต่บ่ได้รู้จักว่าโน้ตคีย์นี่คือหยังเพียงแต่ว่า เราเล่นใส่มันเข้าหูเข้าดนตรีก็
ครับหูจักเท่านั้น
อ๋อรู้จักเท่านั้น
บ่ฮู้ความหมายว่าตัวนี้คือหยัง
อืม
ก็เลยมาเรียนไปเรียนมาบาดนี้ ผมก็หูจักพ่อใหญ่ไว้ปวด บาดนี้ก็เลยขอเป็นสานุศิษย์เพิ่นบ่ได้โดนดอกเพราะว่าผมบ่กล้าไปอยู่นำเพิ่น
อืม
เป็นหยังจังบ่กล้าหนึ่งมันไกล อยู่สุพรรณครับนี่จักสิไปอยู่แบบใดเจ้าของก็บ่ชำนาญการจังซั่นมันเป็นเด็กบ้านนอกขอกตื้ออยู่
แม่น แม่น เพียงแต่ว่าอยากอยากไปซื่อๆ
ครับ บ้านนี้พอมาฝึกเล่นพ่อใหญ่สงวนศักดิ์องค์เสน่ห์คนแรก
อืม
มาเล่นให้เล่าจนว่าคนนิยมบาดเนี่ย ก่อนสิออกจากมาออกมาเต้นมาหยังร้องเพลงบาดคนได้เอาน้ำเด้ ผมไปเล่นในใส่หมอลำยามเราเขาเจ้าลำก็เล่นใส่แต่กี้ลำแล้วฟ้อนของห้านเด้
อืม
ยามฟ้อนของห้านก็เล่นเพลงให้เพิ่นฟ้อนใส่เด้
โอ้แต่แต่กี้นี่หมอลำนี่สิสิบ่มีหางเครื่องมาเต้นก่อนลำแม่นบ่
อันก้อนนี่หลีบ่มี
อืมคือลำลำเลย
มา เออลำลำเลยมาเริ่มยุคพ่อใหญ่สงวนศักดิ์วงศ์เสน่ห์เนี่ยล่ะ
อืม
มานี่ผมก็เลยมาหัดเล่นว่าสมัย ผมจำได้นะมันเป็นเพลงของคู่พุ่นท่องใจ
อืม
สมัยปวดเถิดดวงใจก่อนมันมันผมจำได้ว่าสมัยนั้นเพิ่นคันสมมติว่าปวดเถิดดวงใจผมค้ำหน้าค้ำหลังค้ำไปค้ำมาผมก็เลยได้ว่าเออมันอยู่นี่ตัวอะไรวะว่า
อืม
นี่
อืม
นี่มันมันสิเป็นจังซี่พ่อใหญ่ทุน
แล้ว อ๋อแล้วแล้วแล้วไล่เพลงเล่นเล่นเล่นตามทำนองเขานี่กับไล่เล่นกับหมอลำนี่มันต่างกันจังไดครับ
ต่างต่างคนละคนละทำนอง
อืม
ถ้าสมมุติว่า พอเอาเอาเอาเพลงก่อนเนาะ
เอา เอาเอาเพลงก่อนครับ
สมมุติว่าพอพ่อใหญ่ลุงเพชรแหลมสิงห์เนี่ย
ครับ
เราสีดังที่สุดคือฝนเดือนหก
ครับ
ดังแห้งจนว่าโอ้ยเปิดทุกวินาทีพุ่นละแต่ละสถานีเนี่ยเพิ่นสิมาลงว่าคันพ่อใหญ่ลุงเพชรขึ้นผมสิขึ้นให้เบิ่งวางสิเด้อ
อืม
ออกออกเด้อ ออกออก ออกออกอย่างเข้าเดือนหก
มันก็ร้องงำงำ
เนี่ยพ่อใหญ่ลุงเพชรมันสิไปจังซี่
อืม
บ้านนี้พ่อใหญ่สอนชิลีดังน้ำท่วมเด้ ถ้าดังน้ำท่วมนะครับ คันว่าแต่เพิ่นเปิดมาทางวิทยุทางใดก็สร้าง อันนี้ก็ย่องเจ้าของนี่ล่ะครับผมได้ยินผมได้จำได้หมด ว่าเพลงร้องไปไปฮอดนี่ดนตรีสิเสริมว่าจังซั่นจังซี่ ขึ้นลงนี่ผมสิผมคิดว่าผมจำได้หมดอยู่
คือคือแนวมักมันเลยเข้าในหัว
ครับครับมันเป็นยังไงบุญผมว่าคันสิเว้าคือผู้เฒ่าเว้าว่าผีปั่นหน้า
อืม
<laughs> สมมุติว่าว่าแต่ได้ยินเสียงหยัง เฮ็ดหยังก็สร้างไรหมดร้องสารพันใส่หยังหยังผมเฮ็ดมันนึงมันเฮ็ดแต่ว่า ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ บัดที่นี้สมมุติว่าเพ่งพ่อใหญ่สอนนี่แล้วบัดสมมุติดังที่สุดคือน้ำท่วมเนาะเพิ่นสิว่า
อืม น้ำท่วมเนาะช่วงนั้น
มันมันสิเป็นจังซี่อันนี้คือพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สอนคีรีศรีประจวบเพลงที่ดังที่สุดคือเพลงนี้ สมัยก่อนนี่โอ้ยคนฟังอีหลีเด้
แล้วเราเฮาลองไล่แบบหมอลำสิเกินแบบลำคืออย่างทำนองขอนแก่นนี่ต้องต้องเฮาต้องเรียนสไตล์ใด
ถ้าถ้าสมมุติว่าทำนองขอนแก่นสีล่ำมาที่นี่ก่อนหมอลำขอนแก่นสิขึ้นมัน
ครับ
แค้นสิขึ้นก่อน
ครับ
กันแค้นขึ้นแค้นก็สิว่า
โอ้ยเสียดายเนาะผมก็ลำบ่เป็นเนาะ คันผมลำเป็นผมสิลำใส่เลยนี่
บัดนี้ นี่แล้ว นี่คือหมอลำขอนแก่นลำ
อ๋อแล้วก็
ก็ต้องก็คือสมัยนี้ไปสารเดบัต
คือช่วงนี้เฮาก็ รับงานอยู่ครับผู้ใดสนใจก็
รับ ครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจครับ
ได้เลย
ติดต่อผมมาด้วยครับเด้อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สาม หก หก ห้า นี่คือเลขโทรศัพท์เอาเอาอีกเช่นหนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สาม หก หก ห้า หรือพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นบ้าน จะเห็นหมองอยู่หมองเศร้าหมองสร้างหมองแปลงคือบ้านกุดังทุย
ครับ
ตำบลบ้านทุ่มหรือบ้านทม บ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
เพื่อเมืองขอนแก่น